สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ออนจะพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเด้อจ้ะเด้อ นี่นะคะปลาร้าเนี่ยกับปลาร้าที่ปรุงมาแล้วเนาะจ้ะต้มปรุงมาเรียบร้อย ใส่หมดเลยจ้ะน้ำร้อยๆมันแซ่บ น้ำปลาร้าจะเป็นน้ำปลาร้าที่ปรุงใส่ เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะเราจะใส่ตั้งแต่ จะมาเพิ่มตั้งแต่พริกป่น นี่ ชิมดู ใส่พริกป่นลงไป ผักเข้าก็จะมี กะหล่ำลวก ถั่วสด มะระจ้ะพี่น้อง ถั่วจะใส่เป็นหมกถั่วสด กะหล่ำลวกแล้วก็ผักชีลาว หลายอย่างจ้ะผักหอมหอมใบเลื่อย จ้ะพี่น้อง ปาดนะ ป้าคนจักบาท มาพี่น้องแซ่บๆกันจ้ะ ข้าวปุ้นเหนียวๆจ้ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้องแซ่บหลาย เหลือแต่น้ำเต็งเลงอยู่ค่ะสำหรับคลิปนี้พ่อซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ